ชื่อโครงการ กระถางร่วมมือร่วมใจไปด้วยกัน Potted Cooperate Confederate Come Together เนื่องจากที่ได้สำรวจรอบบริเวณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พวกเราพบปัญหาว่า บริเวณตึกสาขาบัญชีมีปัญหาใบไม้ร่วงเป็นจำนวนมาก เนื่องจากใบไม้เหล่านี้ใช้เวลาในการย่อยสลายนาน จึงเกิดการทับถมของใบไม้เป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าจะกำจัดโดยการเผาก็จะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และส่งผลต่อการเกิดภาวะโลกร้อน และใบไม้เป็นวัสดุธรรมชาติที่สามารถนำไปทำประโยชน์ จึงทำให้พวกเราได้คิดจัดทำโครงการกระถางต้นไม้รักโลก โดยพวกเรานำใบไม้เหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ ซึ่งใบไม้แห้งเมื่อย่อยสลายจะกลายเป็นปุ๋ยให้กับดินได้ พวกเราจึงนำมาจัดทำกระถางต้นไม้รักโลก เพื่อที่จะกำจัดลดปัญหาใบไม้ร่วงให้ลดลงในบริเวณตึกสาขาบัญชี และเป็นวัสดุธรรมชาติที่สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าได้ และลดปัญหาการเผาใบไม้ได้ไปอีกหนึ่งทาง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำกระถางต้นไม้จากใบไม้แห้ง สอง เพื่อออกแบบและพัฒนากระบวนการผลิตกระถางต้นไม้จากเศษใบไม้แห้งบริเวณรอบตึกสาขาการบัญชี สาม เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของกระถางต้นไม้โดยการปลูกต้นไม้และศึกษาการเจริญเติบโต วัตถุดิบ หนึ่ง ใบไม้แห้ง สอง แป้งมันสำปะหลัง สาม แกลบ สี่ ขุยมะพร้าว ห้า ใบเตยปาหนัน หก ขี้เถ้าแกลบหรือแกลบดำ ขั้นตอนการทำแป้งเปียกหรือกาว หนึ่ง นำแป้งมัน สองร้อย กรัม ผสมกับน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตร และกวนให้แป้งละลาย สอง นำแป้งมันที่ละลายไว้ไปตั้งไฟและกวนไปเรื่อยๆ โดยใช้ไฟอ่อน สาม สังเกตดูว่าสีแป้งจะใสขึ้นมา ยกลงจากเตาแล้วกวนต่อไปอีกประมาณ สิบ นาที สี่ รอจนแป้งเย็น ขั้นตอนการทำกระถางต้นไม้ หนึ่ง นำเศษใบไม้แห้งและใบเตยปาหนันมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำเศษใบไม้แห้งและใบเตยปาหนัน แกลบ ขุยมะพร้าว และแกลบดำ มาผสมกันให้เรียบร้อยในอัตราส่วน ใบเตยปาหนัน สิบเปอร์เซ็นต์ แกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แกลบดำ สิบเปอร์เซ็นต์ ขุยมะพร้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ และใบไม้แห้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม นำส่วนผสมต่างๆที่ผสมไว้มาผสมกับแป้งเปียกและคลุกเคล้าให้เข้ากัน สี่ นำส่วนผสมมาอัดใส่บล็อก กระถางที่เตรียมเอาไว้และอัดส่วนผสมไว้ให้แน่น ห้า นำกระถางที่อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปตากแดดเพื่อให้กระถางแห้ง